ดูดวงแรนดอมนะคะ ตอนนี้เขามีใครในใจที่เป็นคนสำคัญสำหรับเขานะคะ กดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้กับแพนด้วย ขอดูพลังงานผู้ที่เข้ามาชมแรนดอมในครั้งนี้หน่อยว่าคุณเป็นใครอย่างไรนะคะ ตัวของคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เยอะนะ ในขณะที่ก็เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงด้วยนะ ด้วยไพ่ เนี่ย เดวิล ตัวของคุณไม่ใช่คนที่จำเป็นจะต้องทำอะไรเพื่อความโดดเด่น แต่ด้วยเซ็กแอปเพลของคุณมันสูง อยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆ ในที่ของตัวเองก็มีคนมาชอบเยอะ แต่สิ่งนั้นน่ะ มันไม่ได้ตอบโจทย์คุณเลยอ่ะ เพราะด้วยไพ่สี่เหรียญน่ะ คุณมองว่าบางครั้งมันก็อันตรายเกินไปอะเปล่า ที่อยู่เฉยๆก็มีคนมาชอบเนาะ ว่าคุณก็ค่อนข้างที่จะไม่ชอบเรื่องวุ่นวาย ชอบอยู่กับตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่ การอยู่กับตัวเองของคุณเนี่ยอาจจะมีความเรียบง่าย คือมีแค่ห้องสี่เหลี่ยมเนาะ แล้วก็ฟังเพลง อ่านหนังสือ หรือเล่นเกม หรือทำอะไรก็ได้ แค่นั้นอะในวันหยุด ไม่ได้ต้องการอะไรวุ่นวายเยอะๆ เป็นคนที่รักความสันโดษก็ว่าได้ แต่ถ้าจำเป็นจะต้องออกงานในรูปแบบของการทำงาน พบปะผู้คนก็ทำได้ แต่หลังจากนั้นเสร็จแล้วก็แยกย้าย ไม่ได้อินกับสังคมที่มีคนเยอะๆ มากหน้าหลายตา เพราะอาจจะเคยอยู่ในสังคมแบบนั้นมาแล้วระยะหนึ่งแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์อ่ะ มันเหมือนกับการที่ไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง แล้วมันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงของคุณอ่ะ การที่คุณอยู่ในห้องของคุณคนเดียวหรือทำอะไรส่วนตัว มันทำให้คุณอ่ะมีไอเดีย มีแรงบันดาลใจค่อนข้างมาก เป็นคนที่ค่อนข้างถือตัวใช่แหละ แต่ไม่ใช่ว่าเย่อหยิ่งนะ คือการจะคบกับใครหรือนำใครเข้ามาในชีวิตน่ะ จะต้องดูให้ดี ไม่ใช่ว่าอยู่ๆอ่ะคุยกันนิดหน่อย ก็มาคุยกันเยอะๆ คุยพร่ำเพรื่ออะไรอย่างเงี้ย คงไม่ แล้วคุณก็มีในลักษณะของความที่คิดว่าถ้าคุณจะชอบใครเนี่ย เดี๋ยวคุณเป็นฝ่ายเลือกเอง ไม่ต้องเข้ามา เพื่อให้ฉันเลือกหรอก เพราะฉันไม่มีเวลาขนาดนั้น คุณจะเป็นคนที่เซฟเวลา เซฟความรู้สึกค่อนข้างเก่ง ไม่อยากใช้ในเรื่องราวของความไม่จำเป็น โดยเฉพาะเรื่องของหัวใจ เพราะว่ามันทำให้ตรงเนี้ยตัวของคุณอาจจะมองว่า ถ้ามันดีมันก็ดี แต่ถ้ามันไม่ดีอ่ะ มันจะทำให้คุณอ่ะ หมดพลัง แล้วก็หมด passion ในการที่จะทำเรื่องอื่น ถ้าเกิดความสัมพันธ์มันไม่ดี หรือคบกันไปคุยคุยไปไปมามาแล้ว มันมีแต่เรื่องของความไม่เข้าใจ ก็จะต้องเอาเวลานั้นน่ะ ไปโฟกัสในสิ่งนั้นเพื่อหาคำตอบ มันไม่ใช่เวลาที่คุณจะต้องมานั่งคิดเรื่องพวกนี้แล้วไง คุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินราศีกัน ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แล้วก็เป็นได้ทุกธาตุถ้าเรื่องตรงนะ แต่คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์จริงๆ มีเสน่ห์ในรูปแบบ ไม่ต้องประโคมอะไรเยอะๆ มีเสน่ห์ด้วยความของ ตัวคุณเองอ่ะ อาจจะเป็นผิวพรรณรูปร่างหน้าตาก็ได้ การวางตัว เลยทำให้คุณอะแลดูมีคุณค่าเยอะในสายตาผู้คน ไปดูเขาคนนั้นน่ะ ไพ่สี่ไม้ เจ็ดดาบ Strength Chariot แปดไม้ เขาอะเป็นคนที่มีความแตกต่างจากคุณด้วยไพ่ของ Strength อะ แตกต่างอาจจะเป็นในเรื่องราวของระยะทางการอยู่ไกลกัน อายุ ผิวพรรณ เชื้อชาติ การเลี้ยงดู ทุกความแตกต่าง เขาเป็นคนที่ระมัดระวัง คล้ายๆกับคุณอะของคุณเป็นสี่เหรียญของเขาเป็นเจ็ดดาบ เขากลัวคนที่จะเข้ามาทำร้ายเขา กลัวกับความสัมพันธ์ที่แอบแฝง กลัวกับใครก็แล้วแต่ที่จะเข้ามายืมเงิน <laughs> และก็กลัวกับความไม่แน่นอนของชีวิต จึงมีความระมัดระวัง ค่อนข้างมาก พูดไม่ชัดนะเนี่ย และเขาก็เป็นคนที่รักความมั่นคงเยอะๆ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะ เขามองว่าในแต่ละวันของเขาเนี่ยมันมีคุณค่ามากๆเลย โดยเฉพาะการทำอะไรเพื่อครอบครัวเพื่อสังคมอย่างเงี้ย กับตัวเองอ่ะก็คิดบ้างแต่ก็ไม่ได้มากขนาดนั้น และเป็นคนที่คำพูดคำจาดี คำพูดของเขาอ่ะ พูดแล้วต่อยอดได้ พูดแล้วทำเงินได้ พูดแล้วทำให้คนอ่ะ รู้สึกอึ้ง แล้วก็ประทับใจในคำพูดหรือคำแนะนำของเขา ทุกอย่างที่เขาทำในเวลาเนี้ย เขาต้องการที่จะมีอนาคตที่ดี ความมั่นคงที่หนักแน่นน่ะ คือหมายความว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เขาจะต้องมีหลักมีฐาน มีเงินเก็บ มีบ้านที่อยู่แบบมั่นคง ไม่ใช่ว่า เดือนไหนไม่ทำก็เดี๋ยวโดนยึดหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ถึงกับขนาดนั้น คือหมายถึงว่า จะต้องทำให้ตัวเองอะ มั่นใจว่าอยู่รอดปลอดภัยนะ ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องอย่างเงี้ย แล้วก็จะได้ทำเรื่องอื่นต่อ แม้กระทั่งการทำงานอะ ถ้าเป็นพนักงานหรือทำงานบริษัท ก็เนี่ยตอนเนี้ยเขาก็เริ่มมองถึง อาชีพเสริมแล้ว ว่าจะต้องหามาประกอบ ไม่ใช่ว่ารอจนเกษียณแล้วก็มานั่งนึกมันไม่ทันแล้ว มันปูทางไม่ทันแล้ว แต่ตอนนี้ทำไปด้วย2อย่างมันเหนื่อยจริงแหละ แต่ว่ามันปลอดภัย ที่จะคิดแล้วก็จะทำ เขายอม คนคนนี้ strength อ่ะมีความเก่งแข็งแกร่ง แล้วก็ลุยด้วยไพ่ The Chariot เขาน่าจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาวราศีสิงห์ก็ได้ แล้วก็ราศีกรกฎ แล้วก็เป็นได้ทุกธาตุ ตัวของเขาอ่ะ ไม่เคยรู้สึกเหนื่อยนะ ในการทำงาน แล้วก็มีแรงดึงดูดในการทำงานค่อนข้างมาก เพราะไพ่ของเขาอ่ะ เป็นแบบ The Chariot นักรบศึกใช่ไหม ไม่ว่าอะไรจะยุ่งยากสักแค่ไหน Strength ก็จะต้องผ่านพ้นไปให้ได้ แล้วก็คิดว่าเนี่ย สิ่งเนี้ยมันก็คือยาชูกำลังหรือว่าเป็นแรงบันดาลใจที่ดีสำหรับเขาอะ ที่ทำให้ตัวของเขาอะ กล้าที่จะพุ่งไปสู่ความสำเร็จ แล้วก็มีแรงมุมานะค่อนข้างมาก เพราะเป้าหมายของเขาก็คือความมั่นคง ของญาติพี่น้องพ่อแม่เขาหรือตัวของเขาเอง เลยทำให้ในแต่ละวันของเขาอะโคตรมีความหมาย แล้วก็ จะต้องได้เนื้องานหรือว่าได้ประโยชน์อะไรแบบคุ้มค่าจริงๆอะไม่ใช่ว่า ใช้ชีวิตแบบเรื่อยเฉื่อยไม่เป็นคนวางแผนตารางชีวิตได้ดีอะ ในแต่ละวัน แม้กระทั่งวันหยุด เขาจะมีแผนไว้เลยนะ ตื่นเช้ามาทำอะไร กลางวันเย็น เพื่อเตรียมไปทำงานตอนเช้าอีก หรือแผนที่จะไปไหนล่วงหน้าอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะมีระบบระเบียบกับชีวิตมากๆ ทีนี้เดี๋ยวไปดูลักษณะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นเช่นใด เป็นความสัมพันธ์ที่มีในเรื่องราวของระยะทาง ด้วยความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่าง มีเซนส์สัมผัสหรือมีทรายบางอย่างว่า มาถูกทาง แต่ในความถูกทางนั้นน่ะก็มีในเรื่องราวของความถูกต้องประกอบ นั่นก็คือ จะไม่ทำอะไรแบบเร่งด่วน จะไม่ทำอะไรโดยที่ไม่ได้คิดหน้าคิดหลัง แต่จะทำในรูปแบบของความถูกต้อง เป็นระบบระเบียบแม้กระทั่งในความสัมพันธ์ คุณเป็นคนที่ตรงๆแล้วก็ชัดเจนอะด้วยไพ่ Justice ส่วนเขาก็เป็นไพ่ The Magician นั่นแสดงว่าเป็นคนที่ตื่นรู้แล้วในระดับหนึ่ง หรือเป็นคนที่ ก่อนจะเลือกจะทำจะคิดให้ดี รู้ ผิดชอบชั่วดี แล้วก็มองคนออก ในความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยตัวของคุณเนี่ยมาเจอเขาในตอนที่ตัวของคุณอาจจะมีภาระหน้าที่การงานที่จะต้องรับผิดชอบสูง บวกกับตัวของเขาด้วยเช่นกันที่กำลังวิ่งหาความสำเร็จในชีวิต หรือเป็นช่วงที่กำลังสร้างหลักสร้างฐาน เลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยมองความสัมพันธ์เนี้ยว่าเป็นความสัมพันธ์ที่สำคัญแล้วก็คุ้มค่า ที่อยากจะเข้าไปในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ดูว่ามีคุณค่า เพียงแต่ว่ามันจะไม่มีความหวานในความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่ เพราะทั้งคู่อ่ะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง จะไม่นำเรื่องความรักเนี่ยเข้ามาในชีวิตเยอะๆ ในความหมายคือจะให้เป็นเรื่องรอง เรื่องหลักก็คือความมั่นคงแล้วก็การรักตัวเองก่อน และสิ่งที่เห็นนั่นก็คือว่าตัวของคุณรู้สึกคุณพึงพอใจนะกับในเรื่องราวของชีวิตของคุณในตอนนี้คุณอาจจะเริ่มที่จะมีความสำเร็จมองเห็นไกลๆแต่ตัวของเขายังมองไม่เห็นสักเท่าไหร่ ในสิ่งที่เขาปรารถนาเขาอาจจะวางเป้าหมายในชีวิตของเขาไว้เยอะหลายอย่าง แต่เขามองว่าในเรื่องของความสัมพันธ์เนี้ยเขาก็รู้สึกดีกับคุณนะ มันเป็นการเริ่มต้นด้วยไพ่เดอะฟูล แต่พอเริ่มต้นทั้งสองฝ่ายก็ระมัดระวังตัวเองค่อนข้างมาก เขาก็ระมัดระวังคุณก็เช่นกัน ทั้งคู่รักอิสระแล้วก็รักความสำเร็จ เพราะฉะนั้นมันก็คล้ายๆกับคนมีอีโก้เนาะ แล้วก็คนที่มีเป้าหมายในชีวิตค่อนข้างชัดเจน การทำงานในความสัมพันธ์ จึงไม่มีใครที่จะเริ่มก่อน แต่รู้สึกดีที่ได้คิดถึงกันนะ ตอนนี้เขามีใครเป็นคนสำคัญ คนคนนี้มีในเรื่องราวของคนคุย มีคนเก่าๆยังวนเวียนมาในชีวิตด้วยนะ เพราะเขาเป็นคนที่ไหนถือถ้วย เป็นคนที่หน้าตาดีเก่ง มีเซ็กแอปเพีลสูง คล้ายๆกับคุณอะแล้วก็มีความ friendly เนี่ยแหละ เลยทำให้คนเข้าหาเขาเยอะ แม้กระทั่งคนเก่าๆ คนที่จบไปแล้วอ่ะ ก็ยังวนเวียนเข้ามาในชีวิตของเขาอีก เพราะตอนนี้เขาเริ่มดูดีมากๆเลยอ่ะ ก็เลยเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง เพื่ออาจจะอยากไปต่ออย่างเงี้ย แล้วเขาก็มีคนคุย ก็คือเข้ามาคุยกับเขา ไม่ว่าจะเป็นรูปงานในเรื่องราวของเพื่อนของเพื่อน หรือเพื่อนของเขา ที่มีความรู้สึกเกินเพื่อน หรือคนคุยของเขาอะ แล้วตัวของเขาก็ได้แต่เป็นคิงถือถ้วย ยังไม่ได้มอบถ้วยเนี้ยหรือหัวใจให้กับใคร แต่มีคนในใจ อันนี้ไม่ได้รวมถึงสิ่งที่พูดไปเมื่อกี้นี้นะ ว่าเป็นคนเก่าของเขาที่วนกลับมา หรือคนคุยของเขา หรือเพื่อนของเขาอะแต่คนคนนั้นอะ เป็นคนที่เขามองว่าน่าจะเป็นคู่ของเขาที่มีความเกี่ยวข้องในเรื่องราวของภพชาติ มันเป็นไพ่ของการนั่งสมาธิ แล้วคนคนนั้นน่ะก็เป็นคนที่เก่ง มีความสามารถ เป็นคนที่มองโลกในแง่ดี อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือชาวธาตุน้ำก็ได้ เป็นคนที่ตอนนี้อาจจะยังรู้จักกันได้ไม่มากพอ แล้วด้วย ความรู้สึกในเวลานี้เขามองว่าคนคนนี้อาจที่จะเริ่มถอย กลับไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้ว เพราะเข้าใจว่าตัวของเขาอ่ะ มีคนเข้าหาเยอะ แล้วก็ ไม่อยากเป็นตัวเลือกของใคร ไม่อยาก จะต้องเข้าไปในความสัมพันธ์ที่เยอะๆ เพราะตัวเองเป็นคนที่รักสันโดษ แล้วก็มีคุณค่า สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองด้วยไพ่ The World เป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากเขา ไม่ได้อยู่ใกล้ เกิดขึ้นในเรื่องราวของความคิดแบบฉับพลัน The Tower แล้วก็ Eight of Swords ตอนนี้เขาคิดมากๆเลย ว่าเขาจะต้องทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยดีให้ได้ แล้วก็จะพยายามทำ ในสิ่งที่ถ้า คนคนนี้มองว่า ตัวของเขาอะ ดูเป็นคนที่เจ้าชู้หรือมีตัวเลือกเยอะ เขาอยากจะทำให้ได้รับรู้ว่าไม่นะ ตอนนี้คนที่อยู่ในใจของเขาอะที่เห็นเลยอะ ก็คือ คนที่กล่าวไปเมื่อสักครู่เนี่ย ใช่คุณหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้ตัวของคุณเริ่มคิดมากและอยากที่จะเดินออก จาก connection นี้ แต่ด้วยไพ่ของคุณอะเป็นไพ่ The Empress ไพ่ของเขาก็เป็น The Emperor มันก็เลยมีความเป็นคู่ แต่เป็นคู่ที่ต่างคนต่างมีดีอะ ทั้งคู่เลย แต่ลึกๆคุณก็รู้สึก เสียดายเหมือนกันนะ ว่ามาเจอคนที่ถูกใจอะ แต่แบบ ดู detail แล้วมันยากว่ะ ออกมาดีกว่า ไม่อยากเสียใจ ตั้งแต่ยังไม่เริ่มต้น แล้วไพ่ของคุณก็เป็นอย่างนี้อีกอะควีนถือเหรียญอะก็จะนั่งอยู่เฉยๆอะแบบมีคุณค่าของตัวเอง เขาจะไปเลือกใคร จะมีคนคุยเยอะๆของเขาก็เรื่องของเขาอะแต่ฉันจะอยู่ของฉันแบบเนี้ย ฉันก็มีหน้าที่มีงานมีการ มีครอบครัวต้องรับผิดชอบ ตัวเขาเองก็เป็นอะไร คิงถือเหรียญอีก คู่2คู่แล้วนะเมื่อกี้ The Emperor กับ The Empress นี่ Queen ถือเหรียญ King ถือเหรียญ อันนี้เป็นคู่ต่างคนต่างรอคอย ต่างคนต่างไม่ได้รีบร้อน ซึ่งตัวของเขาเขาก็คิดว่า ต่อให้เขามีคนคุยเยอะหรือคนเก่าของเขาในอดีตที่วนกลับมา เขาก็ไม่ได้รีบร้อนที่จะต้องเลือกขนาดนั้นนี่ เพราะเขาจะรอคนที่มีคุณค่าสำหรับเขาอะ คนที่มองว่า มีความเป็นเอกเทศของตัวเอง <laughs> เป็นควีนถือดาบอะ ก็ไม่ต้องวิ่งหาเขาอะ ไม่ต้องทำอะไรเพื่อเขาอะ แต่เขาเองนั่นแหละ ที่จะเป็นคนเข้าหา เพราะอะไร เพราะเห็นด้วยคุณค่าของตัวคุณอะ แต่ตัวของคุณไม่เคยมั่นใจในความสัมพันธ์นี้คุณมองว่าถ้าสมมติได้คบจริงไปไม่รอด เพราะอะไร ไปไม่รอด เพราะด้วยตัวของคุณน่ะจะไม่ยอมเข้าหาเขาหรือทำอะไรเพื่อเขาขนาดนั้นน่ะไม่ยอมลดศักดิ์ศรีว่าง่ายๆ เพราะด้วยตัวของคุณน่ะเป็น9เหรียญน่ะ เขาหยิบยื่นความสัมพันธ์ให้รับ แต่ถ้าจะต้องให้ฉันถึงกับเอาอกเอาใจขนาดนั้นเพื่อจะได้ชนะ ในบรรดา เหล่า คนที่ชอบเขาคุณก็ไม่ยอม ไม่ทำอ่ะ เพราะคุณได้เรียกร้องต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลไว้ว่า ถ้าเขาจะใช่อ่ะ ก็ต้องรักฉันในรูปแบบที่ฉันไม่ต้องเหนื่อยขนาดนั้นน่ะ แล้วฉันก็ไม่ต้องเอาตัวเองอ่ะไปใส่พานให้เขาขนาดนั้นก็ได้ไหมอ่ะ ใช่ คุณจะได้แบบนั้นแหละ ในวันที่ตัวของคุณน่ะก็มีความสุขคุณอยู่ได้ คุณทำอะไรด้วย passion แล้วคุณก็เป็นตัวของตัวเองรู้คุณค่ามีเป้าหมาย เนี่ยแหละ แค่เนี้ยคุณชนะแล้ว เพราะในใจของเขาตอนเนี้ยมีคุณ แต่มันนานแหละ ความสัมพันธ์เนี้ย เพราะด้วยไพ่เหรียญนะเนาะ มันก็เหมือนกับไพ่ชาวธาตุดินอะ ทำอะไรช้ากว่าจะตัดสินใจช้า แต่ระหว่างทางมันมีการคิดประกอบอยู่แล้วแหละ ว่าหนึ่งอ่ะเขาก็ดูประวัติของคุณไปสืบตามสื่อโซเชียล หรือดูคุณไม่ได้ห่าง แต่ดูในระยะไกลๆอะ ว่า คุณเป็นยังไง ซึ่งตอนนั้นตัวของคุณอาจจะมองว่า5ถ้วยแล้วก็ The Hangman จบแล้วความสัมพันธ์นี้มันไม่มีทางได้ไปต่อหรอก แต่คุณได้ไปต่อ ด้วยไพ่ The Lover เขาเป็นคู่ของคุณใน3รอบแล้วนะ 3คู่แล้วนะ เป็นคู่แล้วก็ได้ไปต่อด้วยไพ่2ไม้ เพราะฉะนั้นน่ะดูคนในใจของเขาตอนนี้เขามีตัวเลือกเยอะ คุณรู้สึกกังวลใจด้วยไพ่ The Moon 8ดาบ ไม่มั่นใจเลย แต่คุณและเขาจะได้เริ่มต้นกันด้วยไพ่1ดาบ แล้วก็1ไม้ The Star เขาเป็นคนที่มีภาระหน้าที่การงานเยอะ เช่นเดียวกันกับคุณ มันเลยทำให้พลังงานทั้งสองคนเนี่ยเข้าหากันได้แบบง่ายดายมาก เพราะต่างฝ่ายต่างรู้เว ที่จะคุยเข้าใจความรู้สึกว่าเวลางานเยอะเนี่ย มันก็ไม่มีเวลาที่จะมาทำงานในความสัมพันธ์ ตัวของคุณเข้าใจได้ ตัวของเขาเข้าใจได้ มันเลยกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ว่าต่างคนต่างมาเจอกันในรูปแบบของคู่คล้ายๆกันหรือเป็น twin flame แต่เป็นคู่ twin flame ที่มันไม่ได้ต้องทรมานขนาดนั้นน่ะ เพราะว่าตัวของคุณน่ะผ่านขั้นตอนของความรักที่ไม่สมหวังมาจนเยียวยาตัวเองสำเร็จด้วยไพ่ของ9ดาบ แล้วก็เหลือแค่4ถ้วยได้แค่เบื่อหน่ายกับชีวิตของความไม่ชัดเจน แต่ด้วย sense ของคุณสัญชาตญาณที่คุณได้ร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่าคุณกำลังที่จะได้เจอแล้ว และตอนนี้เขาคนนี้นี่แหละที่ให้ความสำคัญกับคุณ เพราะคุณและเขามันเป็นคู่ มันไม่ใช่ว่าเป็นใครก็ได้ที่จะเข้ามา มันเป็นการหมุนเวียนของจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นำพาให้คุณและเขาได้มาเจอกันนะคะ ระยะเวลาที่สำคัญสำคัญก็คือนับตั้งแต่นี้เดือน 4 เดือน 7 แล้วก็ 4 วัน 4 สัปดาห์ 7 วัน 7 สัปดาห์ หรือ 7 เดือน เดือน 7 4 เดือน เดือน 4 ก็ได้นะคะ เมษากรกฎาที่สำคัญสำคัญ ไพ่นางฟ้ามาดู ไพ่นางฟ้าบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็น past life จริงๆด้วย มีความเกี่ยวข้องในความเป็นอดีตชาติ แล้วเข้ากันได้ดี มองเห็นคุณ มองเห็นเขา เหมือนมองเห็นตัวเอง romantic feeling มีเสน่ห์ด้วยกันทั้งคู่ เลยดึงดูดเข้ามาหากันและกัน คุณจะได้รับความรักครั้งนี้ เป็นความรักครั้งใหม่ ในใจเขามีเพียงแค่คุณ ในใจคุณก็มีเพียงแค่เขานะคะ วันนี้ก็จบแล้วนะสำหรับ Random ขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟัง สมัครเป็นสมาชิกได้ถวายดอกบัวนะคะ หนังสือไพ่ก็มีจัดจำหน่าย แอดไปที่ pancakecooking ไม่มี at sign นะคะ แล้วก็ กด ดูคลิปเก่าๆได้ไม่มีวันหมดอายุ เพราะว่าเป็น timeless นะคะ คลิป 3 นาที 5 นาทีก็มีให้ได้ดูกัน หรือแค่กดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นี่ก็ได้ เข้าโครงการดูไพ่ได้บุญละ คือทำบุญใส่บาตรในหลายๆวัด ผลัดเปลี่ยนกันไป ช่วยเหลือผู้ยากไร้นะคะ มีหนูมูสิกาแล้วก็นกฮูกจัดจำหน่ายคู่ละ 100 ใครไม่สะดวกที่จะไปถวายเองก็ให้แพนถวายให้จะได้ไม่ต้องเสียค่าส่งนะคะ ซื้อสินค้ากี่รายการก็เสียค่าส่งครั้งเดียว 50 บาท ถ้ารู้ว่าอยู่หนทางห่างไกลบวกมาเลย 30 บาท ข้างล่างเนี้ยมีตะกร้านะคะ สนับสนุนแพนก็ได้เข้าโครงการดูไพ่ได้บุญนะเพราะว่านำมาหักจากค่าคอมมิชชั่นแล้วก็ได้ทำบุญ ดูไพ่ยังไงให้มีความสุขก็ต้องดูไพ่แล้วก็ได้บุญนะคะ วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย